สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้ากับสบายสไตล์แหม่มจ้าทุกคน นี่จ้าทุกคน นี่คือต้นอ่อนผักบุ้งจ้าที่แหม่มทำคลิปเพาะต้นอ่อนผักบุ้งกับต้นอ่อนทานตะวันจ้ะ และนี่เป็นต้นอ่อนผักบุ้งจ้าทุกคน แล้วก็วันนี้มันก็ครบกำหนดแล้วจ้าทุกคนที่เราจะต้องมาตัดจ้ะ ทั้งหมดนี่มีสี่ตะกร้าจ้ะทุกคน นี่ จะให้ดู นี่ ทุกคน นี่เป็นรอบแรกของการเพาะปลูกนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็แหม่มก็จะเพาะปลูกอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็จะเอาไว้กินก่อนจ้ะทุกคน จ้ะ มาจ้ะ วันนี้จะมาตัด วิธีการตัดก็จะใช้นี่จ้ะ ก็จะใช้คัตเตอร์หรือมีด หรือเป็นใบมีดที่บางๆ แล้วก็คมจ้ะทุกคน เพื่อที่ต้นเขาจะได้บ่ช้ำนะจ๊ะทุกคนจ้ะ มาตัดกันเลยเนาะ ก็จับแบบนี้ นี่เลยจ้า จับให้ได้กระจุกหนึ่งแบบเนี้ย ปุ๊บ แล้วเราก็ตัด นี่ นี่ โอ้ ติด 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 อย่าลักกันหลาย นี่ ทุกคน นี่จ้ะ นี่ มีดก็จะบ่คมแล้วจ้ะ เพราะว่า <laughs> โอ้ สนิม นี่จ้ะ เห็นไหม นี่ แล้วก็มาใส่ตะกร้าไว้แบบนี้จ้ะทุกคนจ้ะ ตะกร้าไว้แบบนี้เลย นี่ ก็จะจับเหมือนเดิม นี่จ้ะ ตัดเลย เพาะง่ายจ้ะทุกคน แล้วก็ต้นทุนไม่สูงจ้ะทุกคน แล้วก็ไวด้วยจ้ะ นี่ ปั๊บ เอาไปผัดน้ำมันหอย หรือใครที่จะผัดใส่หมูกรอบ ก็อร่อยจ้ะทุกคน ปรุงเป็นอาหารได้หลายเมนูเลยจ้ะ หรือว่าใครจะไปกินกับน้ำพริกอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน หรือว่าใครจะเอาไปทำเป็นสลัดก็ได้เหมือนกันจ้ะทุกคน ได้หลายเมนูเลยจ้ะ แล้วแต่ใครจะเอาไปปรุงเมนูไหน ส่วนตัวของแหม่มเองเนี่ย แหม่มชอบเอาไปกินกับน้ำพริกจ้ะทุกคน อร่อยมากเลย นี่ นี่จ้ะ แม่ก็จะตัดแบบนี้แหละ แบบนี้แหละ ตัดเลย ต้นกำลังน่ากินเลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่ เห็นไหม หมดแล้วหนึ่งตะกร้า ก็จะได้ประมาณนี้จ้า และนี่ มีตะกร้าที่สอง มาตัดกันต่อเลยจ้า ตะกร้านี้ก็จะเยอะนิดนึง เพราะว่าแหม่มจะวางบ่ค่อยเหมือนกันเนาะ อะไร ตะกร้านี้ก็จะรู้สึกว่าจะแน่นนิดนึง นี่ แบบเนี้ย นี่ ว้าว โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ป๊าด นี่จ้ะ น่าจะไปกินกับน้ำพริกกะปิ ทุกคนจ๋า เมนูวันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำพริกกะปินะจ๊ะทุกคน เนาะ มัก จ้ะ ก็จะมีบางเม็ดที่มันยัง นี่มันยังบ่สลัดเมล็ด นี่จ้ะ บ่สลัดเปลือก นี่ อ่ะ ตัดต่อ การตัดก็จะเว้นระยะเนี่ย เราจะบ่ตัดถึงโคนจ้ะ เราก็จะเว้นไว้ประมาณนี้จ้ะ ประมาณ 1 นิ้วจ้ะทุกคนจ้ะ เพื่อที่เราจะได้บ่ต้องไปโดนดิน โดนกาบมะพร้าวนะจ๊ะ นี่ ผ่านไปสองตะกร้าแล้วจ้ะทุกคน นี่ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ โอ้ ต้นสวยๆ ดู โอ้ นี่ตะกร้าที่สี่จ้ะทุกคน นี่ ตัดเลย นี่ นี่ นี่จ้ะทุกคน สี่ตะกร้าก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ แล้วเนี่ย หลังจากนี้แหม่มจะเอาไปล้างจ้ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างกันจ้ะว่า เราต้องล้างแบบไหนผักมันถึงจะอยู่สดแล้วก็อยู่ได้นานจ้ะทุกคน ไปจ้ะ มาเลยจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการล้างจ้ะ น้ำที่แหม่มจะใช้ล้างก็คือน้ำเย็นจ้ะทุกคน แล้วต้องเป็นน้ำเย็นจ้า เพื่อเราที่จะได้จะน็อกผักให้มันสด แล้วก็กรอบอยู่ได้หลายวันจ้ะทุกคน เนี่ย ใส่น้ำเย็นลงไป แบบนี้เลยจ้ะทุกคน เสร็จปุ๊บ แหม่มก็จะเอาผักบุ้งเนี่ย ใส่ลงไปเลยจ้ะทุกคน นี่ แช่ลงไป นี่จ้ะ ประมาณ 5 นาทีจ้ะทุกคนจ้ะ พอผักเขาเริ่มแข็ง เริ่มดีดตัวแข็งตัว แล้วก็เอาขึ้นได้เลยจ้า นี่ แบบนี้ นี่ แบบนี้จ้ะทุกคน ทุกคนนี่จ้ะ นี่ก็จะได้เวลาแล้วจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มันก็จะเอาผักขึ้น นี่เห็นไหม ดูทุกคน ต้นเขาก็จะสด เห็นไหม กรอบเด้งเลยจ้ะ นี่ แล้วอย่างเงี้ยเราก็เก็บใส่ตู้เย็น ใส่ถุง ใส่ตู้เย็น หรือใส่กล่องก็ได้จ้ะทุกคน จะอยู่ได้หลายวันเลยจ้า หรือว่าใครจะเอาไปทำขาย แพ็คขายก็จะอยู่ได้หลายวันเหมือนกันจ้ะทุกคน นี่ ก็จะเอาขึ้นเลยนะ ก็ใส่ในนี้ ก็สะเด็ดน้ำนี่จ้ะทุกคน นี่จ้า นี่ ก็เตรียมไปกินกับน้ำพริกผัก หรือว่าใครจะไปผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมูกรอบก็ได้จ้ะทุกคน ไปทำเป็นสลัด ผักสลัดก็ได้จ้ะทุกคน แล้วแต่เมนูที่ทุกคนต้องการจะทำเลยจ้า ทำได้หลายเมนูเลยจ้าทุกคน เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแหม่มต้องลาไปก่อนนะจ้าทุกคน ได้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย